สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิว เอ้ย จะมาสอนทำสไลม์นะคะ นี่ค่ะ
หมีอะไรบินได้ ถ้าอย่างนั้นจะต้องเป็นหมีโครา
โอเค อุปกรณ์ก็จะมีตามนี้แป๊บนึงขอตั้งกล้องก่อน โอเค ตั้งละ เนี่ยเขาจะเป็นกลีเซอรีนบอแรกสีคิเรอิกาวขุ่นกับกาวใสแล้วก็ถ้วยผสมค่ะ อย่างแรกนะคะ เทกาวตามจำนวนที่ต้องการนะคะ
ถ้าอย่างนั้นก็ต้องหมีอะไรอยากช่วยคนอื่น
แล้วก็คนให้เข้ากัน เสร็จแล้วเราก็จะใส่สี อันนี้เราคิดเองหรือ แต่ถ้า ไป แต่ถ้ามีคนทำอยู่แล้วก็ ไม่ต้องบอกกัน คนให้เข้ากัน ใส่คิเรอิไปสามปื้นนะคะ อีกหนึ่งปื้นก็ได้ โอเค นี่เราขอไม่ตัดต่อนะ คนให้เข้ากัน สีในกล้องมันจะอ่อนๆ สีจริงมันแบบ เข้มและสวยเวอร์
สนุกสนานกันไป
โอเค เสร็จแล้วเราจะใส่กลีเซอรีนไป ทีละนิดนะก็ โอเค ใส่ไปแค่นี้ก่อนนะ
เอาละเอาเจ็บขึ้นเลยดีกว่า
โอเค มันก็กำลังจะเริ่มจับตัวเป็นก้อน
เตรียมพวกเอาให้ดีเตรียมเกรงหน้าท้องให้ดีเพราะนี่คือ เด็กคนนี้ มีพลัง
อาจจะใส่กากเพชรลงไปด้วยก็ได้ เออเออ ใส่ไปอีกนิดนึง เออ กองลงกองลง ใส่ไปอีกนะคะ ถ้ามันยังไม่จับตัวเป็นก้อน เออเออ กองร่วงแป๊บหนึ่ง โอเค เราเริ่มจะเล่นได้แล้วแป๊บหนึ่ง กล้องมันชอบตกอ่ะ โอเค รู้สึกว่ามันจับตัวเป็นก้อนแล้วก็เอาไปแปะแบบเนี้ย ให้ที่มันติดอยู่อ่ะ ให้มันออกมา แป๊บหนึ่งค่ะ เออเออเออ
ทำไมคุณถึงเขียวไปถึงนั้นอ่ะแบบอยากให้หน้า
โอเค เสร็จแล้วนะคะ ก็ดึงออกมาเลย อึ๊บ ก็ได้แล้วค่ะ เราไม่ต้องใส่เบบี้ออยล์ก็ได้ มันไม่ติดมือหรอก
รู้สึกนะเนี่ยมันเหมือนแบบหมอตอนที่หมอเขาแซะจมูกเราตอนนั้นอะ
สีสวยนะ แต่ในกล้องสีมันจะจืดๆอะ
คุณไม่มีพิรุธในการทำศัลยกรรมเลยนะครับ คุณไม่ได้ทำใช่ไหมฮะ ไม่ทำค่ะ ไม่ทำนะฮะ ไม่ธรรมชาติ ไม่ธรรมชาติอยู่แล้ว ไป
เอ้ย ติดกันนะ วาย กระเด็น มันจะยืดอะ สีมันสวยอะ ใส่กากเพชรด้วยดีกว่า แป๊บนึง มาแล้วเราก็แค่แหวกแหวกแหวก แหวกแหวกแหวก เทกากเพชรลงไป โอ้โห เยอะเวอร์ เทไปเยอะเลยไป เออ ไม่เป็นไร สียังสวย เออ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 มือไปโดนยาว ก็บีบบีบไปเรื่อยๆนะคะ มันก็จะเข้ากันเอง
ไม่ควรไว้ใจไม่ได้
ถ้าใครทำแล้วรู้สึกมันแข็งเกินไปก็เอาไปเข้าไมโครเวฟนะคะ อุ้ยกากเพชรสวย เออ นี่มันจะไม่ค่อยยืดนะ เราใส่กลีเซอรีนเยอะไป โหกากเพชรยังเยอะอะ นี่มา สำหรับคลิปนี้ก็บายบาย บายบายบาย